สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกสาระความรู้จากช่อง YouTube Variety สาระแน่นนะครับ วันนี้เราหยิบเอาเรื่องที่แบบทั้งแปลก ทั้งน่าทึ่ง แล้วก็มีมูลค่าสูงลิบหลิ่วมาคุยกัน สิ่งนั้นก็คืออำพันทะเลครับ หรือที่หลายคนอาจจะคุ้นหูในชื่ออ้วกปลาวาฬ
ใช่แล้วค่ะ เป็นสสารที่แบบหายากมากๆนะคะ เกิดขึ้นในระบบย่อยอาหารของวาฬสเปิร์มหรือวาฬหัวทุย ที่สำคัญคือมันถูกนำมาใช้ประโยชน์ในวงการเครื่องหอมมานานมากแล้วค่ะ
โห ฟังดูน่าคิดนะครับเนี่ย จากสิ่งที่เหมือนของเสียจากวาฬแท้ๆกลับกลายเป็นของหายากราคาแพงลิ่วไปเลย โอเค งั้นเรามาดูกันให้ลึกขึ้นอีกนิดว่าอำพันทะเลเนี่ยคืออะไรกันแน่ มันก่อตัวขึ้นมาได้ยังไง แล้วอะไรล่ะที่ทำให้มันพิเศษแล้วก็มีค่ามหาศาลขนาดนั้น เริ่มต้นกันที่คำถามแรกเลยครับอำพันทะเลหรือ ambergris ที่เรียกกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรครับ
ค่ะ จากข้อมูลที่เรามีนะคะอำพันทะเลก็คือก้อนไขมันแข็งๆที่มันก่อตัวขึ้นในลำไส้ของวาฬสเปิร์มนะคะ จัดเป็นสารอินทรีย์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเลย แต่ว่าพบได้ยากมากๆ แล้วก็แน่นอนค่ะ ด้วยความหายากนี่แหละทำให้มันมีมูลค่าสูงในตลาด
อ๋อครับ แล้วทำไมวาฬสเปิร์มถึงต้องสร้างก้อนไขมันนี้ขึ้นมาในลำไส้ด้วยล่ะครับ มันมีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
อืม มันเป็นเหมือนกลไกตามธรรมชาติเพื่อป้องกันตัวเองนะคะ คืออาหารหลักของวาฬสเปิร์มเนี่ยคือหมึก โดยเฉพาะหมึกยักษ์ ซึ่งในตัวหมึกมันจะมีส่วนที่แข็งๆย่อยไม่ได้ อย่างเช่นจะงอยปากหรือเปลือกข้างในแข็งๆ ร่างกายของวาฬเขาก็จะสร้างสารคล้ายๆขี้ผึ้งออกมาเคลือบส่วนที่ย่อยไม่ได้พวกนี้ไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้มันไปทิ่มแทงหรือว่าสร้างบาดแผลกับผนังลำไส้นะคะ
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นเหมือนเกราะป้องกันภายในตัวมันเอง พอสะสมเป็นก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ วาฬก็ขับถ่ายมันออกมา แล้วมันก็ลอยเคว้งคว้างในทะเล กลายเป็นสิ่งที่เรารู้จักกันในชื่ออำพันทะเลนี่เอง ไม่ใช่ว่ามันอาเจียนออกมาทางปากอย่างที่ชื่อเล่นมันเหมือนจะบอกเท่าไหร่สินะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่เชื่อว่ามันถูกขับออกมาทางทวารหนักมากกว่า พร้อมกับอุจจาระไปเลย แล้วก็จะลอยไปเรื่อยๆ ตามกระแสน้ำในมหาสมุทร ลักษณะภายนอกก็จะคล้ายๆ ก้อนขี้ผึ้ง หรือบางทีก็นึกว่าหินแต่เบาๆนะคะ สีก็มีหลากหลายเลย ตั้งแต่เทาเข้ม ดำ น้ำตาล ไปจนถึงสีเหลืองอ่อนๆ หรือขาวครีมๆ ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่มันลอยอยู่กลางทะเลนานแค่ไหน สัมผัสกับแสงแดดน้ำทะเลอากาศอะไรพวกนี้ค่ะ
แต่จุดที่ผมว่าน่าทึ่งสุดๆเลยนะ คือเรื่องกลิ่นนี่แหละครับ ได้ยินว่าตอนที่มันออกมาจากตัววาฬใหม่ๆเนี่ย กลิ่นนี่แบบแย่มากๆเลย แต่พอเวลาผ่านไปเป็นปีๆลอยตากแดดตากลมในทะเล กลิ่นกลับเปลี่ยนไป กลายเป็นหอมละมุน มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ จริงเหรอครับ มันเกิดกระบวนการอะไรขึ้นในทะเลครับ ถึงเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ขนาดนี้
มันเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่ค่อนข้างซับซ้อนเลยค่ะ คือการที่มันสัมผัสกับน้ำทะเล แสงแดด แล้วก็ออกซิเจนในอากาศเป็นเวลานานๆเนี่ย มันทำให้สารประกอบต่างๆ ในก้อนอำพันทะเลเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันแล้วก็ค่อยๆ สลายตัว เปลี่ยนโครงสร้างโมเลกุลไปเรื่อยๆ กลิ่นเหม็นคาวในตอนแรกก็จะจางหายไป แล้วก็จะเกิดเป็นกลิ่นหอมที่มันซับซ้อน มีมิติมากขึ้น คล้ายๆ กลิ่นดิน กลิ่นทะเล หรือบางทีก็หวานๆ คล้ายไม้หอม ซึ่งกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์หลังผ่านกาลเวลานี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย
อ๋อ พอเข้าใจแล้วครับ กลิ่นที่พิเศษนี่เองบวกกับคุณสมบัติอีกอย่างที่สำคัญมากๆในวงการน้ำหอม คือการเป็นสารตรึงกลิ่น หรือที่เรียกว่า fixative ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นอกจากกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์มากๆแล้วนะคะอำพันทะเลยังมีคุณสมบัติพิเศษ คือช่วยให้ส่วนผสมของน้ำหอมกลิ่นอื่นๆเนี่ยระเหยช้าลงทำให้กลิ่นโดยรวมของน้ำหอมมันติดทนนานขึ้นบนผิวเรา ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ อุตสาหกรรมน้ำหอมระดับสูง หรือน้ำหอมหรูๆเนี่ยเขาถึงต้องการอำพันทะเลคุณภาพดี แม้ว่าจะหายากแล้วก็ราคาสูงมากๆก็ตาม แต่ว่าปัจจุบันนะคะด้วยราคาความหายากแล้วก็มีประเด็นเรื่องจริยธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็เริ่มมีการพยายามหาสารสังเคราะห์มาทดแทนกันมากขึ้นค่ะ
ครับครับ นอกจากเรื่องน้ำหอมแล้ว ในแหล่งข้อมูลของเรามีระบุการใช้งานด้านอื่นอีกไหมครับ
เออ มีการกล่าวถึงอยู่บ้างค่ะ ในอดีตนะคะ มีการใช้ในทางการแพทย์แผนโบราณบางแขนง หรือแม้กระทั่งใช้เป็นส่วนผสมในอาหารหรือเครื่องดื่มที่ราคาแพงมากๆในบางวัฒนธรรม แต่ถ้าพูดถึงปัจจุบัน การใช้งานหลักๆ ก็ยังคงเป็นในอุตสาหกรรมน้ำหอมเป็นส่วนใหญ่ เพราะคุณสมบัติเรื่องกลิ่นกับการตรึงกลิ่นที่มันโดดเด่นจริง ๆ ค่ะ
ฟังดูแล้วการศึกษาเรื่องอำพันทะเลนี้ก็เหมือนเปิดหน้าต่างให้เราเข้าใจชีวิตของวาฬสเปิร์มมากขึ้นด้วยนะครับเนี่ย
แน่นอนเลยค่ะ การวิเคราะห์องค์ประกอบของอำพันทะเลที่เจอเนี่ย สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาหารการกิน หรือแม้แต่สภาพแวดล้อมที่วาฬตัวนั้นอาศัยอยู่ได้เลยนะคะ มันสะท้อนความสัมพันธ์อันซับซ้อนในระบบนิเวศทางทะเลได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
แต่พอของสิ่งนี้มันมีมูลค่าสูงขนาดนี้ มันส่งผลกระทบเชิงลบต่อประชากรวาฬสเปิร์มบ้างไหมครับ เช่น แบบว่ามีการล่าเพื่อเอาอำพันทะเลโดยตรงเลยหรือเปล่า
นั่นเป็นประเด็นที่น่ากังวลแล้วก็ต้องให้ความสำคัญมากๆเลยค่ะ คือโดยหลักการแล้วนะคะอำพันทะเลที่มีคุณภาพดีจริงๆสำหรับใช้ในน้ำหอมเนี่ย มันต้องเป็นก้อนที่ผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงในทะเลมานานหลายปีแล้ว เพราะฉะนั้นการเก็บอำพันทะเลที่มันลอยมาเกยตื้นตามชายหาด จึงไม่น่าจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อตัววาฬ แต่ความต้องการสูงและราคาแพงก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอาจสร้างแรงจูงใจให้เกิดการกระทำที่ไม่เหมาะสมได้เหมือนกัน แม้ว่าจริง ๆ แล้วการล่าปลาวาฬสเปิร์มเพื่อเอาอำพันทะเลโดยตรงมันจะไม่ค่อยคุ้มค่า แล้วก็ผิดกฎหมายในหลายประเทศอยู่แล้วก็ตาม การรักษาสมดุลระหว่างการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ กับการอนุรักษ์ก็เลยเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งค่ะ สรุปได้ว่านะคะอำพันทะเลก็คือผลผลิตอันน่าอัศจรรย์มากๆ จากกระบวนการทางชีววิทยาของวาฬสเปิร์ม ที่ธรรมชาติได้เปลี่ยนจากสิ่งขับถ่ายที่อาจเป็นอันตราย ให้กลายเป็นวัตถุดิบอันล้ำค่าสำหรับมนุษย์เรา มันย้ำเตือนเราถึงความยิ่งใหญ่และความซับซ้อนของโลกใต้ทะเลจริง ๆ ค่ะ
เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะครับ จากของเหลือทิ้งในทะเล กลายมาเป็นส่วนประกอบสำคัญในน้ำหอมราคาแพง ๆ ได้ แสดงให้เห็นถึงคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติได้อย่างชัดเจนเลยครับ
และเรื่องราวของอำพันทะเลนี้ก็ชวนให้เราขบคิดต่อนะคะว่า ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ย มันยังมีความลับหรือขุมทรัพย์จากธรรมชาติในรูปแบบไหนอีกบ้าง ที่รอคอยการค้นพบอยู่ และคำถามที่อาจจะสำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ เราจะเรียนรู้ที่จะชื่นชมอยู่ร่วม และใช้ประโยชน์จากความมหัศจรรย์เหล่านั้น อย่างเคารพและยั่งยืนต่อไปในอนาคตได้อย่างไร น่าคิดนะคะ